สวัสดีครับ เชฟใหญ่ไม่เข้าครัวใหม่แล้วครับท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ก็ยังอยู่ในช่วงของสถานการณ์โควิดนะครับยังเป็นช่วงของล็อกดาวน์แล้วก็สั่งอาหารอะไรมากินที่บ้านนะครับวันนี้ก็สั่ง หอยนางรมมานะครับแล้วก็มีแซลมอนดองซีอิ๊วนะครับสำหรับแซลมอนดองซีอิ๊วเราทำเองนะครับเราสั่งแซลมอนสดมากินแล้วก็เราดองเองแล้วก็ใครอยากได้สูตรได้อะไรเดี๋ยวไปดูคลิปเก่าๆที่ทำให้เดี๋ยวขึ้นมาให้นะครับคลิปเก่าๆนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่องหอยนางรมเลยนะครับ หอยนางรมของของเราเนี่ยที่จริงแล้วมีอยู่สามสายพันธุ์นะฮะในประเทศไทยนะครับเราไม่พูดถึงของนอกนะของนอกเดี๋ยวเราคลิปต่อไปเราก็มาว่าของนอกนะครับ ถ้าเป็นของไทยจริงจะมีอยู่สามสายพันธุ์นะครับ มีพันธุ์ปลากีบนะเป็นพันธุ์เล็กเนี่ยฮะพันธุ์เล็กแล้วก็จะเป็นหอยนางรมพันธุ์ตะโกรมนะครับแล้วก็อีกอย่างนึงคือตะโกรมกามดำนะฮะอันนั้นจะเป็นพันธุ์ใหญ่นะครับก็มีอยู่สามสายพันธุ์นะครับ ที่มาส่วนมากก็อยู่ทางภาคตะวันออกนะไม่ว่าจะเป็นจันทบุรีระยองตราดชลบุรีแถวนี้ก็จะมีหอยนางรมนะฮะแล้วก็จากนั้นก็เป็นภาคใต้เลยสุราษฎร์นี่ฮะเป็นขึ้นชื่อเลยเรื่องหอยนางรมนะครับ นะส่วนหอยนางรมจริงๆแล้วไม่ใช่ว่าจะกินได้กับทุกคนนะครับ หอยนางรมจริงๆแล้วมีทั้งโทษและ ประโยชน์นะครับประโยชน์ก็มีนะครับประโยชน์เนี่ยในเรื่องของประโยชน์ของหอยนางรมนะครับ อ่าจะมี แร่ธาตุสังกะสีนะครับซึ่ง ท่านชายจะชอบนะครับคือพวกนี้มันจะบำรุง ร่างกายบำรุงประสาททำให้ อ่ายังไงล่ะให้มันตื่นตัวอยู่ตลอดนะครับเนี่ยเขาเรียกว่าทำให้ท่านชายที่ชอบนะครับแล้วก็มีวิตามิน บี หนึ่ง บี สอง ช่วยใน การบำรุงของประสาทและสมองนะครับ แล้วก็มีวิตามินซีนะฮะช่วยใน การพัฒนาบำรุงร่างกายของเรานะครับแล้วก็ จะมีในเรื่องของ คนที่เป็นโรคซึมเศร้านะครับก็กินได้นะเขาบอกว่ามีบรรเทาอาการซึมเศร้านะครับ นอกจากนั้นก็จะมี โทษนะครับไม่ใช่ว่าจะมีประโยชน์อย่างเดียวนะทุกอย่างมีทั้งโทษและประโยชน์นะครับผมโทษของมันนะครับคือคือหอยนางรมเนี่ย ถ้าถ้าทานสดนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วหอยนางรมจะเราจะแปรรูปไปได้หลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นทำเป็นซอสหอยนางรมไม่ว่าจะเป็นทำเป็นหอย พวกทำเป็นอส่วนพวกอะไรต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น หอยลมควันหรือหอยหวานอะไรประมาณนี้ก็ทำได้นะครับหอยดองอะไรเงี้ยฮะ ตอนนี้เราพูดถึงกรณีหอยสดนะหอยสดเนี่ย โทษก็เยอะนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วหอยสดเนี่ยก็จะมี แบคทีเรียอยู่ในตัวอยู่แล้วนะครับเพราะว่าพวกนี้เขาจะ เป็นหอยที่ อยู่ในน้ำทะเลนะครับ ก็จะกินพวกแพลงก์ตอนนะก็จะอ้า เพื่อจะรับแพลงก์ตอนหรือกินพวกแบคทีเรียเป็นอาหารอยู่แล้วนะครับอันที่เป็นอันตรายนะอยู่สองอย่างหลักๆนะก็เป็น วิบริโอกับซาโมเนลล่านะครับซึ่งตัวนี้ก็จะทำให้ แบคทีเรียสองตัวนี้จะทำให้ท้องเสียนะครับก็สำหรับใครที่ กินสดหรือว่า แพ้เหล่านี้ก็อาจจะแพ้ได้แล้วก็นอกนั้นก็จะเป็นพวกที่มี มีผล ภูมิต้านทานที่ต่ำนะครับ ก็จะมีผลต่อร่างกายนะฮะหรือคนที่เป็นโรคตับเอยเป็นคนโรค เอช ไอ วี เอยนี่ก็ไม่แนะนำนะครับเพราะจะมี มีผลต่อร่างกายเลยนะครับ อืมอืม ผมยังแข็งแรงก็กินได้นะครับ จริงๆแล้วก็ อ่าถ้าเป็นร้านอาหารจริงๆถ้าเป็น ที่เป็นสากลจริงๆนะฮะพวกเด็กอายุต่ำๆเขาก็ไม่นิยมให้ ให้ทานนะครับเพราะว่า มีภูมิต้านทานต่ำแล้วก็ คนที่อายุเยอะอย่างคนแก่นี่ก็ภูมิต้านทานในร่างกายก็ต่ำก็จะไม่ขายให้นะถ้าเป็นร้านอาหารที่ผมทำอยู่หรือร้านอาหาร ในต่างประเทศนะครับ อาหารที่ ต้องอยู่ในประเภทที่ต้องระวังเหมือนกันนะครับ ก็ ที่เราหอยนางรมนี่ก็ ถ้าเป็นบ้านเราก็จะเป็นทรงเครื่องนะครับ ก็จะมี นะครับกระเทียมเฮ้ยไม่โทษทีนะครับเป็นหอมเจียว จิ้มซีฟู้ด เดี๋ยวจะให้ สูตรไว้ ใต้คลิปนะครับสำหรับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ แล้วก็จะมีนี่ครับพริกเผานะ วันนี้ผมมี กระเทียมโทนไว้ด้วยนะครับอุ้ยโทษที ไป แนมนะครับ นะครับที่ขาดไม่ได้จริงๆครับ ยอดกระถิน ก็จริงเนี่ย มันจะ เหมือนกับว่ามีรสชาติหวานอยู่ในตัวเวลากินแล้วมันจะเพิ่มความหวานเข้าไปนะ พอเรากินบอกว่าหอยหวานหอยหวานไม่ใช่นะมันจะอยู่ที่ยอดกระถิน แซ่บด้วยใจครับ นี่ ร้านนี้ก็มีประโยชน์นะครับ พวกเป็นเบาหวานนี่ก็แนะนำให้กินนะครับพวกมะระ มาลองแซลมอนนะครับ แซลมอนดองซีอิ๊วนะครับ โอ้ ชิ้นใหญ่นะครับชิ้นหนาเลยโอ้โห เราจะขอชิมแบบที่ยังไม่ได้ใส่ ซอสอะไรนะครับว่ารสชาติดองไว้จะเป็นยังไง เวลาเคี้ยว สัมผัสกับเนื้อปลาแล้วก็ กินซีอิ๊วมันจะ บังเข้ามาในปากนะแต่ไม่แรงนะครับแบบ เบาๆนะแต่ทำให้เรารู้สึกว่านี่คือแตกต่างจากแซลมอนธรรมดานะว่านี่คือแซลมอนดองซีอิ๊วนะครับก็จะมีกลิ่นของ ต้นหอมญี่ปุ่นนะครับ นะครับ นี่ทานข้าวสวยนี่อร่อยเลยนะครับแบบนี้ ทีนี้เรามาลองกับน้ำจิ้มซีฟู้ดดูนะครับ อร่อยครับ ถึงแม้คนที่ร่างกายแข็งแรงคนที่กินได้เยอะ ก็ควรระวังนะครับเพราะว่าหอยนางรมจริงๆแล้วมันต้อง มันเป็นของสด เราต้องมีกระบวนการที่ ที่ทำมากว่าจะมาถึงเราเนี่ยมันต้องปลอดภัยนะครับไม่ว่ากัน แช่ช่องฟิตไหมหรือว่าเปิดสดๆมาถึงเราไหมอะไรนะ ว่าถ้า บริการไม่ดีหรือ การทำไม่ดีก็ทำให้เรา เป็นโทษต่อเรานะพูดง่ายว่าเป็นโทษต่อเรานะครับ นะครับ แตงกวา จริงๆแล้วเนี่ย หอยเนี่ยจะมี รสชาติที่คล้ายแตงกวานะครับถ้าใครกินหอยต่างประเทศจริงๆแล้วนะครับ มันจะมี รสชาติคล้ายๆเรากับแตงกวาของบ้านเราเนี่ยนะครับ การกินอาหารนะครับ เมื่อเรามีโปรตีนเราก็ต้องมีพวกผักเลยนะครับ ท่านผู้ชมสังเกตไหมครับเวลาทานอาหารหรือว่ามีอะไรผมจะมีผักตลอด จะมีกากใยสูงนะครับที่เป็น ประโยชน์ต่อร่างกายนะครับ มาลองแซลมอนอีกนะครับ คำโตๆลองดูนะครับ ราดน้ำจิ้มเข้าไป เทียมโทน กรอบมาก โอเคครับ เมื่อกี้กินไปรู้สึกว่าจะ เลี่ยนๆไปสักนิดหนึ่งก็เลยลองเอาไปลวกลองดูสักนิดหนึ่งนะครับก็ แนะนำนะครับถ้าเคยใครแบบ ไม่ ทานสดไม่ได้นะครับก็ลองแบบเอาไปลวกลองดูนะครับแต่ไม่ต้องลวกนานนะครับนี่ครับ แตกต่างนะครับ อันนี้คือลวกแล้วอันนี้คือแบบสดครับลองลวกมาลองดูนะ ก็จะ ลดกลิ่นคาวไปได้บ้างนะครับ จะได้ไม่เลี่ยนเท่าไหร่นะสำหรับคนที่ คิดว่าแบบ ทานสดไม่ได้นะครับ นะครับ แตกต่างครับความหวานยังอยู่นะครับ ดีเลยนะครับใครที่แบบ แบบว่าคาวว่าคาวเนี่ยฮะ นี่อัดเข้าไปนะครับ ราดเข้าไป ต้องครบเครื่องครับ ถึงจะบอกว่าส่งเครื่อง นี่ อร่อยนะครับ ก็อย่าลืมนะครับอย่างที่ได้ แจ้งไปแล้วนะครับว่า ถึงจะมีประโยชน์แต่ก็มีโทษมากนะครับเรื่องของหอยนางรมครับไม่ว่าจะเป็นคนเป็นโรคตับคนเป็น เอช ไอ วี หรือคนมีภูมิต้านทานต่ำอะไรเงี้ย พยายามหลีกเลี่ยงนะครับเพราะว่า มันมีผลต่อร่างกายที่รุนแรงนะครับบางทีผิด เชื้อในกระแสเลือดก็ได้นะครับ ถ้าท้องเสียธรรมดาก็ไม่ว่ากันแต่ว่าถ้า ติดเชื้อในกระแสเลือดเป็นอันตรายมากนะครับ สำหรับคลิปนี้เรามาลองลุยของไทยๆลองดูนะครับสำหรับคลิปหน้าแน่นอนนะครับผมจะ เอาของนอกมาให้ดูแล้วครับว่าของฝรั่งเศสมั่งของอเมริกามั่งของในพวกเนเธอร์แลนด์จะเป็นยังไงนะเดี๋ยวเราจะมาพิสูจน์กันนะครับผมไม่น้อยหน้ากับใครเรื่องหอยเหมือนกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบอกว่าขอลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์หรือกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเชฟใหญ่ไม่เข้าครัวด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ